มีประโยชน์เราก็ต้องหาทานนะคะ แต่ถ้าหากว่าบางทีมันต้องจ่ายแพงเกินไปหรือต้องกินเยอะเกินไปอันนี้ไม่ไหว เพราะฉะนั้นตัวช่วยคืออะไรถามคุณป้องเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชิสาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่นั่งดูทีวีอยู่ตอนนี้คะมีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดมานานปวดเรื้อรังบางทีนั่งๆอยู่วูบใจสั่นหน้ามืดแล้วกลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับใครเป็นแบบนี้บ้างคะหลับก็หลับไม่สนิทตื่นมากลางดึกเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวอะไรวันนี้มันมีตัวท็อปของสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ที่เป็นของดีและที่สำคัญเนี่ยมันไม่ต้องไปเจ็บตัวมากมายและมันเป็นสมุนไพรธรรมชาติแล้วมันไม่ใช่ยาด้วยและมันช่วยได้จริงด้วยและที่สำคัญสมุนไพรที่ว่านี้คือตัวอะโวคาโด
โอ้โห
ปีนี้มาแรงมากสายสุขภาพรู้ทั้งนั้นว่าอะโวคาโดดี
ค่ะ
เราต้องเติมไขมันดีเข้าสู่ร่างกายเพราะการที่เราไม่มีเอ่อเขาเรียกว่ามีไขมันที่ไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ดีต่อร่างกายถ้าเรามีแต่ไขมันดีก็จะไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆเพราะฉะนั้นแต่หลายคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่ามันแพง
อ่ะ ค่ะ โอ้โห
ลูกหนึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงลูกหนึ่งเมื่อเช้าไปซื้อมาลูกละเก้าสิบเก้าบาท
ยังไง ลูกเท่ากำปั้น
ลูกเนี่ยลูกเดียวนะแค่ลูกเดียวนะร้อยหนึ่งอ่ะเกือบร้อยอ่ะเก้าสิบเก้าบาท
เออ ไม่ซื้อไม่ไหว
คือมันแพงทุกคนรู้หมดใช่
ซื้อบ่อยๆไม่ได้อ่ะ อือ
แต่วันนี้เราเลยทำมาในรูปแบบของแคปซูลให้กินได้อย่างง่ายๆเลยเป็นแคปซูลแบบนี้แล้วมาสกัดเข้มข้นเลยขนาดพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ยังทานพี่ไทยเอกพันธ์นะคะเห็นว่าออกไปช่วยเหลือผู้คนมากมายเต็มไปหมดเลยพี่ไทยกินตัวสุขไลฟ์อะโวคาโดน้ำมันงาดำพัสกาบ้าเข้าไปทุกวันนะคะ
โอ้โห
แต่พี่ไทยอัดไปเลยสองเม็ดนะคะพี่ไทยเห็นแบบนี้อายุหกสิบสามนะ
อื้อหือ
หกสิบสาม
ผู้สูงอายุแล้วนะ
เป็นผู้สูงอายุแต่ว่า
ยังแข็งแรงอ่ะดูดิ
แต่แฟนเด็กไงแฟนเด็กอยู่ต้องดูแลร่างกายดูเข่าดูข้อของคนวัยหกสิบสาม
อ่า ค่ะ แล้ว ยก ยกของหนักๆอุ้มคนอุ้มของ
สิบกว่าโลนะคะข้างหนึ่ง อุ้มคนอีกเนี่ยแล้วน้ำดื่มลุงนี่หกสิบโลห้าสิบโล
สบายเลย
ต้องแข็งแรงพี่ไทยบอกลากเรืออีกพี่ไทยบอกถ้าไม่ได้น้ำมันอะโวอะโวคาโดไม่ได้งาดำพี่แย่เลย
เออ มีมีวิ่งด้วยอ่ะ
พี่แย่เหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่ได้ปุ๊บมันไม่มีอะไรมาเสริมร่างกายอ่ะมันจะปวดตามข้อปวดตามกระดูกมากพี่ไทยบอกกินแบบนี้เป็นประจำแล้ววันนี้คุณผู้ชมจากลูกหนึ่งอ่ะลูกละร้อยอ่ะแล้ววันนี้เราเอามาสกัดเข้มข้นเลยนะแล้วใส่บรรจุใส่แผงให้คุณผู้ชมได้กินกันนะคะซึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยเราจะบรรจุแบบนี้ทั้งหมดสามสิบแคปซูลนั่นหมายความว่าหนึ่งกล่องทานได้หนึ่งเดือนวันนี้จะเซ็ตมาให้นะคะซื้อสามกล่องทานได้สามเดือนแถมสองกล่องทานไปอีกสองเดือนรวมเป็นห้าเดือนเต็มๆราคาอย่าตกใจนะปกติเนี่ยกล่องละ
ค่ะ โอ้ย
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กล่องเดียวนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ห้ากล่องกลมๆ ห้าหกพันแล้ว
ค่ะ
วันนี้ห้าหกพันไม่ต้องจ่าย
เท่าไหร่
สามพันไม่ต้องจ่ายพันเดียวก็ไม่ต้องจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ไม่ต้องจ่าย
เออ อืม ปกติขายเก้าเก้าเก้าดิ
วันนี้ลดอีกสองร้อยเอ้าเฉพาะในรายการคู่กัดสะบัดข่าวแบบนี้ลดไปอีกสองร้อยกลางรายการเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จัดเลยคุณผู้ชมวันนี้มีแค่กี่เซต
หนึ่งร้อยชุดเท่านั้น
นั่นไง
กดก่อนเลยหนึ่ หกหนึ่งแปดย้ำเบอร์โทรนะคะหนึ่งหกหนึ่งแปดและ add ไลน์ แอท ที วี ดี แปดแปด แอท ที วี ดี แปดแปดนะคะใครที่กินเซตนี้จะไม่กลับมาปวดข้อปวดเข่าแบบที่เคยเป็นอีกใครที่กินเซตนี้จะรู้สึกหลับลึกหลับสบายมากขึ้นใครที่อยากจะลดไขมันเลวเพิ่มไขมันดีเติมไขมันดีเข้าไปวินาทีนี้ต้องอะโวคาโดนะคะแต่ทุนมันสูงเหลือเกินแต่วันนี้ให้ราคาถูกที่สุดเท่าที่เคยจัดมาให้กดด่วนหนึ่งหกหนึ่งแปด หนึ่งหกหนึ่งแปดนะคะหรือว่า add ไลน์ แอท ที วี ดี แปดแปดคือวันนี้อะโวคาโดพอมันแพงเสร็จปั๊บของก็ต้องดีด้วย
อืม
ที่เราเลือกคัดสรรมานะเราใช้เป็นสายพันธุ์แฮสที่ประเทศนิวซีแลนด์
ทานกันอยู่แล้ว
ทานกันเป็นประจำสูตรนี้คือดีที่สุดเพราะว่าเขาใช้วินวัตกรรมนะตัวนี้ทำไมใช้แล้วกินแล้วเห็นผลเพราะอะไร
อืม
พอเก็บเกี่ยวปุ๊บมันเข้ากระบวนการเลย
อ๋อ ไม่ทิ้งเอาไว้ให้มันเสื่อม
ใช่ ไม่ทิ้งเอาไว้ให้มันเสื่อมเลยแล้วมันมีสารสำคัญนะเขาเรียกว่าโพลีฟิลฟีนอลไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยในการลดอาการอักเสบในร่างกาย
อืม เป็นไขมันดี
เป็นไขมันดีตรงไหนที่มันอักเสบมันช่วยหมดแล้วการที่เราไม่มีไขมันที่มันเลวอ่ะมันย่อมไม่การเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆถูกไหม
อืม โรคพวกหัวใจและหลอดเลือดอะ
แล้วคนที่ชอบวูบบ่อยใจสั่นบ้านหมุนกินไปเลยแล้วตัวนี้ดูดซึมดีมากเพราะเขาเป็นแคปซูลพืชจะดูดซึมภายในสิบห้านาที
ค่ะ
แล้วไม่ได้มีแค่อะโวคาโดนะมีน้ำมันงาดำตัวนี้คุณผู้ชมเหลือหกสิบชุดนะคะหกสิบชุดน้ำมันงาดำมาจากเยอรมนีเทียบเท่านมแคลเซียมจากนมเนี่ยถึงหกเท่าตัว
อ้าว โอ้โฮ
มีตัวกาบ้าพลัสตัวกาบ้าเนี่ยจะช่วยบำรุงปลายประสาทนะคะทำให้เราหลับลึกหลับสบายใครที่นอนไม่หลับโหตัวนี้เด็ดตัวนี้ดีมากกินแล้วต้องหลับลึกหลับสบายเพราะฉะนั้นวันนี้นะคุณผู้ชมนะรีบนิดนึงนะคะหลายคนกินแล้วเห็นผลอย่างป้าตุ๊ปีนต้นตาล
อืม ฮะ
อายุเจ็ดสิบห้าป้าตุ๊ทำไมต้องตีปีนมันเป็นอาชีพงานต้องทำถ้าไม่ทำวันไหนไม่ทำงานไม่ได้ตังค์
เฮ้ย ค่ะ
ก็ต้องทำงานแกก็ปีนต้นตาลไปคนวัยเจ็ดสิบห้าป้าตุ๊บอกว่าปีนไม่ไหวแล้วนะคะแต่ว่าได้อะโวคาโดเข้าไปนี่แหละค่ะป้าตุ๊เลยบอกเฮ้ยมันรู้สึกมันคล่องตัวมันสบายตัวจังเลยอะ
เออ โอ้ ขึ้นไปสุดยอด
ไปบนสุดยอดแล้วก็เนี่ยค่ะไปเนี่ยไปปีนกันแบบเนี้ยคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ก็ป้าตุ๊บอกถ้าไม่ได้อะโวคาโดก็แย่เหมือนกันปวดกระดูกกระเดี่ยวปวดข้อปวดเข่าเหลือเกินป้าจันอีกไปล้มห้องน้ำ
เออ ค่ะ อ้าว
ผู้สูงอายุจำไว้นะอย่าล้มเด็ดขาดไม่มีอะไรเปลี่ยนป้าจันนะต้องกินอะโวคาโดเสริมเข้าไปมันจะได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
อะ
แล้ววันนี้โปรโมชั่นคุณผู้ชมขาปกติก้อนกล่องหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
ของแพงนะคะของดีนะคะปกติกล่องละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้นะคะกล่องหนึ่งกินได้หนึ่งเดือนเอาไปเลยห้ากล่อง
นี่
ห้าเดือน
ค่ะ
ปกติห้าเดือน หกเจ็ดพันแล้ว
ตอนนี้จะจ่ายแค่
วันนี้ขอแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทลดไปอีกสองร้อย
ถูกสุดๆเออ
มากี่ครั้งมาอีกทีก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่เฉพาะวันนี้คือเจ็ด ร้อยเก้าสิบเก้า
แต่ตอนนี้เหลือสามสิบสายนะจากร้อยสายนะ
เอาหนึ่งหกหนึ่งแปดกดด่วนเลยค่ะหนึ่งหกหนึ่งแปดหรือว่า add ไลน์ แอท ที วี ดี แปดแปด แอท ที วี ดี แปดแปดใครที่ไม่อยากจะให้กลับมาเป็นอีกนะคะปวดเข่าปวดข้อเอาสูตรนี้ไปกินใครที่รู้สึกว่านอนไม่หลับหลับไม่ลึกหลับไม่สบายตื่นกลางดึกเอาอันนี้ไปกินอย่างยายเล็กเห็นแบบนี้เก้าสิบเอ็ดปีแล้ว
โอ้ยาย
ยายเล็กนะคะกินสูตรนี้ไปประมาณสามเดือนปรากฏว่านี่ไงลูกมาแกว่งแขนตอนแรกปกติก็คือนอนติดเตียงลูกหลานกลัวกล้ามเนื้อฝ่ออยากให้ยายลุกขึ้นมาสดชื่นกระปี้กระเป๋าหน่อย
เป็นไง โอ้โห ค่ะ
ยายบอกถ้าไม่ได้ตัวอะโวคาโดยายก็แย่เหมือนกันนะอ้าวแล้วก็คุณผู้ชมคะตอนนี้สายแน่นมากนะคุณผู้ชมนะวันนี้จัดมาให้นะคะใครที่อยากให้น้ำตาลลดจะได้ลดพวกอันหน้าวูบไปพวกใจสั่นมือสั่นวิงเวียนศีรษะเหลือเก้าเซตคุณผู้ชม
อ่ะ เอาเร็วเลยค่ะ
ยาใครที่อยากให้น้ำตาลลดกินสูตรนี้ใครอยากหลับลึกกินสูตรนี้ใครอยากลดปวดต่างๆข้อกระดูกกล้ามเนื้อกินสูตรนี้ทั้งหมดวันนี้นะคะห้ากล่องนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกที่สุดแล้วกดด่วนหนึ่งหกหนึ่งแปดย้ำเบอร์โทรค่ะ
แต่ถ้า ใครอยากจะซื้อมันหมดแล้วทำไง
ใช่ หมดแล้วเอางี้ add ไลน์ไปก่อน แอท ที วี ดี แปดแปด แอท ที วี ดี แปดแปด กดเลขหนึ่งเข้าไปนะคะเพราะตอนนี้สายแน่นมากอ่ะอย่างนี้ขอต่ออีกสิบนาทีนะตอนนี้สามโมงครึ่ง
ใช่ เอาเลยเอาเลย
สามโมงสี่สิบเพราะเดี๋ยวจะปิดรอบส่งออกวันนี้แล้วค่ะ
ขอบคุณคุณป้องมากขอบคุณมากเลยค่ะให้สิทธิ์เพิ่มด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้วัน